สวัสดีจ้าเพื่อนๆ เมื่อคืนฝนตกเยอะมาก เดี๋ยวพาดูวันนี้ยายพินเอาอะไรออกมามั่งเนี่ย แผ่นดินธรรมแผ่นดินทองของไทยเรานี่ไง ปลูกอะไรลงดินก็ได้กินทั้งหมดเนี่ยดู เมื่อคืนฝนตกเยอะบ้านยายพิน แต่มาปลูกต้นไม้ปลูกไม่ได้แล้ววันนี้ยายพินเอาเบี้ยอะไรออกมามั่ง เรียกได้หลายอย่างเนาะ ต้นเบี้ยผักไอเบี้ย ต้นกล้า กล้าพันธุ์แล้วแต่เราจะเรียกอะไรเนาะ นี่เดี๋ยวเอามาเทก่อนนะ เอามารีวิวก่อนวันนี้ได้อะไรมามั่งนี่ นี่ หนึ่งถุง สองถุง ต้องเอามาโชว์เพื่อนๆก่อนว่าวันนี้ได้อะไรมามั่งขอบอกว่าปลูกแล้วได้กินทั้งหมดนะจ๊ะ ขอให้ลงดินนะจ๊ะแผ่นดินไทยแผ่นดินไทยแผ่นดินเรานี่ดีแน่ จะร้อนจะหนาวเราก็มีผักมีผลไม้ให้กินทั้งปีจ้ะ คนไทยไม่อดอยากนี่ต้นที่หนึ่ง เผือกตาแดง เดี๋ยวแยกประเภทก่อนเนาะอันนี้กระชายพันธุ์พื้นเมืองเพาะไว้นี่ ชายพื้นเมืองนี่จ้ะ อันนี้เผือก แยกแยะก่อนเนาะ จะเวลาปลูกจะได้เอาไปถูกใส่รวมมาเลย เพราะว่าโยนไว้ตรงก๊อกน้ำมาจ้ะ ตรงที่หลานเล่นน้ำอ่ะเราไม่ได้ทำแปลงเพราะอะไรหรอก และอันนี้มันญี่ปุ่น แครอทจ้ะอันนี้แครอทมันแครอท นี่แครอทแยกไว้อีกประเภทหนึ่งวันนี้ได้มาหลายอย่างจ้ะ ไอ้นี้มันเหน็บ มันเหน็บต้องไปไว้ที่เดียวกัน อ้าวลูกร่วงแล้ว มันเหน็บ เขาบอกว่ายายพินน่ะกินอะไรอร่อยยายพินจะกินไม่หมดหรอกจ้ะของอันไหนที่ยายพินกินแล้วรู้สึกว่าอร่อยยายพินจะต้องเก็บไว้ทำพันธุ์จ้ะนี่ อร่อยแล้วบอกต่อนี่เผือก นี่กระชายกระชายสวยงามไหม กระชาย ลืมเอามีดมาตัดใบถ้าเราไม่ตัดใบมันคายน้ำออกแล้วมันจะเหี่ยวจ้ะกระชายดีจังเลย สวยงามตามท้องเรื่อง ชายพื้นเมืองนั้นเนี่ยยายพินเก็บไว้ นี่มันเหน็บ แยกแล้วก็แยะ <laughs> มันเหน็บมันเหน็บ เผือก มันแครอท ดูมากระชายพื้นเมืองเนี่ยลำต้นมันจะเป็นสีน้ำตาลอย่างเงี้ยจ้ะดูง่ายจ้ะเนี่ย เห็นไหม เขาจะไม่ขาวไม่นั่นเลยล่ะเขาจะเป็นสีน้ำตาลจ้ะ จะผิดกับกระชายเหลือง เนี่ยอีเนี้ยกระชายเหลืองไหม พื้นเมือง เดี๋ยวพาไปดูเผือกดีกว่าเพราะตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ ตอนนี้มันแฉะขุดดินก็ขุดไม่ได้ทำอะไรก็ทำไม่ได้ คนวัยโอะโอะอย่างยายพินเนี่ยมันตอนเวลาลุกก็โอะโอะโอะ เวลานั่งก็โอยโอยโอยนี่ มันแครอท ที่ฟันแม่จ้ะ มันแครอท อีนี้ สีม่วง นี่มันเหน็บแครอท มันเหน็บ โอ้วันนี้ได้มาเยอะหลายอย่าง กระชาย พาไปดูไปอัปเดต กระชายเรากระชายก็เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ แทงหน่อแดงๆแล้วเนี่ยเห็นไหม ยายพินปลูกไว้รอฝนนั่นแหละพอฝนมาเขาก็แตกแล้วเนี่ยที่เป็นต้นก็เป็น ที่แตกหน่อก็แตกเนี่ยนะ หน่อกระชายอันเนี้ย เห็นไหม หย่อมหย่อมย่ำย่ำแล้วนะข้างหน้านะแดงๆกันน่ะเข้าไปไม่ได้หรอกมันแฉะแล้วจะทำให้ดินแน่นจ้ะ น่าจะตกมาเยอะๆยายพินจะได้มีน้ำฉีดยานาเนาะ ข้าวยายพินหว่านไว้ก็ยังไม่ขึ้นเลยจ้ะฝนไม่พอแต่วันนี้ฝนเยอะคงขึ้นอยู่ แดดมันแจ่ม จะย้อนแสงป่ะเนี่ย อีริมเนี้ยขึ้นดีจังเลยปลาหล่อมปลาแหลมปลาหล่อมปลาแหลมในกระชาย ที่พามาเนี่ยไม่ได้พามาอวดกระชายแล้วนะจะอวดเผือก เผือกตาแดงที่ยายพินสับไว้เป็นอันๆวันนั้นนะเห็นไหม สับไว้เป็นแว่นๆแว่นๆเนี่ยดูเนี่ยเขาขึ้นแล้วเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องไหมเนี่ย เพื่อนดูนะ เผือกเนี่ยแค่หั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆเขาก็ขึ้นแล้วเนี่ย เมื่อได้เวลาที่เหมาะสมเห็นไหม ส่วนใหญ่จะเริ่มขึ้นเยอะแล้วจ้ะ อีที่หัวเล็กก็ขึ้นแล้วที่เป็นแว่นๆก็แถมพยายามแทงหน่อแล้วจ้ะ วานยายพินพวนอยู่ อยากจะอวดไอ้นี้ด้วย มันสักคูที่ยายพินปลูกไว้เนี่ย ดูเปลือกยายพินเนี่ย สับไปชิ้นเล็กชิ้นน้อยเขาขึ้นหมดจ้ะ แผ่นดินไทยเนี่ยมันดีจริงๆเนี่ย ปลูกอะไรก็ได้กิน ดูตรงนี้เนี่ย โอ้ยเดินแฉะไปหมดเลย ดูเผือก คนข้างนายายพินที่ข้างยายพินทำผักเขามาหว่านข้าวแล้ววันนี้ สวยงามตามท้องเรื่องไหม มันจากคูก็แตกหน่อดีจังเลยดูเนี่ย งามดีจังเลยยายพินไม่รู้ว่ามันปลูกในทุ่งอย่างนี้ได้เปล่าไม่รู้นะที่ยายพินเอาพันธุ์มาเขาปลูกในบ้านจ้ะ ลำไรลำไร เดี๋ยวนี้ยายพินเอามาลงทุ่งเลย ไม่รู้ว่ามันใช่พืชในทุ่งหรือเปล่านะยายพินก็ยังไม่รู้เนาะ แต่กระชายนี่ยังไม่งอกเนาะเดี๋ยวยายพินพาไปดูอันนี้อีก กระชายเนี่ยดีแมลงไม่กวนนะ อะไรอะไรก็ดีหมดละสำคัญอันนี้สิเนี่ย นี่มันสาคูที่ยายพินปลูกไว้เนี่ย เริ่มแทงหน่อดีจังเลยเนี่ยเพื่อนๆดูเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องเลยเนาะ จ้ะสวยมาก ไอ้ฟักทองยายพินน่ะ แมลงเต่าทองกัดไม่เหลือซากเลยจ้ะ ชาตินี้ที่รักเรารักกันไม่ได้แล้วล่ะก็เต่าทองเนี่ย ตอนนี้ยังไม่มีฝนนะเต่าทองก็ไม่มีจ้ะพอฝนมาเต่าทองก็มาดูเนี่ย ฟักทองของยายพินงามๆเนี่ย น่ายาฆ่าแมลงมาใช้จังเลย กินหมดเลยกินไม่นั่นเลยอ่ะกินไม่สงสารยายพินเลย เห็นไหม ชาตินี้ที่รักเรารักกันไม่ได้เลย ยายพินจะทำอะไรได้ลุยมาก็แฉะแยะ ต้นไม้ก็เอามาเยอะซะด้วย ถามว่าต้นไม้ของยายพินทำไมงามจังเลยเนี่ย ยายพินใช้ปุ๋ยหมักนะเพื่อนๆ หมักไปเถอะใครอยากหมักอะไรก็หมักเศษอาหารเศษอะไรในครัวเรือนน่ะ ไปขอพอดอจากกรมพัฒนาที่ดินนะจ๊ะ ไปครั้งนึงเขาก็ให้อย่างละ10 ซองนะ ยายพินไปปีนี้ปีที่แล้วยายพินก็ไปมาปีนี้ไปอีกเขาจำหน้าได้เขาเลยให้ยายพินมาอย่างละ5 ซอง ถามว่าทำไมยายพินใช้ไวไม่ได้ใช้ไวแล้วแจกเพื่อนจ้ะ เอามาแล้วก็แบ่งปันให้เพื่อนๆหัดทำกัน ก็เลยหมดพอยายพินไปขอวันนั้นเขาบอกว่า ไปขออีกเขาบอกมาจากไหนเรายายพินก็บอกเขาอย่างตามความจริงที่มาเนาะ ยายพินก็เขาบอกว่าของมีน้อยของมันยังไม่พอของมันยังไม่มาเนาะ ยายพินก็เลยได้มาอย่างละ5 ซองจ้ะ5 ซองก็ทำนานนะ เอาเชื้อต่อเชื้อต่อเชื้อเนี่ย5 ซองอ่ะยายพินเพิ่งทำไปซองนึงเห็นไหมที่ว่ายายพินทำให้เพื่อนๆดูวันนั้นน่ะ ซองนึงก็ทำได้เยอะจ้ะพอดออ่ะ พอดอ1ก็ทำปุ๋ยหมักพอดอ2ก็ทำน้ำหมักจ้ะ มันเป็นการลดขยะในครัวเรือนด้วยนะการเป็นการทำขยะให้มีประโยชน์เลยจ้ะ สวยงามไหมเนี่ยดินฟูฟ่องจากดินที่เป็นดินดานดินแน่นตับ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 อะ ยายพินทำจนดินสวยอะเพราะปุ๋ยหมักจ้ะ กามบอกให้ยายพินกราบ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 แหละยายพินยังไม่กลับหรอกเพิ่งมาถึงยังไม่ได้ทำงานเลย สั่งให้กลับกลับกลับ แล้วนี่กระชายพันไปซื้อมามันไม่พอ โอ้ยน้ำขังเลยเดี๋ยวเทน้ำออกก่อนเดี๋ยวเน่า ก็จะขุดจะทำอะไรก็ทำไม่ได้ ตุ่มตาแดงแดง สวยงามจังเลย เดี๋ยวมาคัดแยกพันธุ์พืชก่อน แต่จะได้เริ่มต้นทำงานเนาะ คนเราอะถ้าทำสวนทำผักนะเป็นเกษตรกรถ้าทำงานแบบวันหนึ่งเช้า4 ชั่วโมงเย็น4 ชั่วโมงไม่ต้องทำโอหรอกจ้ะรวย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  ทีนี้ก็ยังว่าเนี่ยก็จะมาคุยก่อนยายพินมาตั้งแต่เช้าแล้วก็มานั่งเล่นโทรศัพท์เนี่ย ยังไม่ได้ลงมือทำงานเลยเดี๋ยว4 โมงเช้าก็ได้3 โมงกว่าๆก็ได้เวลาเข้าบ้านอีกแหละ แล้วถ้าเกิดยายพินทำอย่างทำงานบริษัทนะ รวยไปแล้ว เห็นไหมสวยงาม สวยจังเลย สำหรับเพื่อนๆที่คิดจะปลูกกระชายเวลาเพื่อนๆซื้อกระชายมากินนะจ๊ะ อีไหนถูกใจก็เก็บเง่าไว้จ้ะเนี่ยหัวเง่ามันน่ะ เรากินแต่ไอเอ็นอย่างนี้มันอยู่แล้วใช่ไหมเง่ามันเราก็เพาะไว้จ้ะ ปีนี้เราได้10หัวเราก็ได้10กอปีหน้าเราก็ขยายไปได้อีกจ้ะสำหรับเพื่อนๆที่กระชายพันธุ์หายากนะ เนี่ย เพราะว่าถ้าเราบางทีเราไปซื้อพันธุ์เลยทีแรกทีเดียวมันก็ไม่ถูกใจเราเนาะ อันนี้เรา แต่สำหรับเพื่อนๆที่คิดจะปลูกขายเป็นหลายๆไร่อ่ะมันก็ต้องซื้อแบบนั้นอ่ะแต่สำหรับเพื่อนที่ว่าจะทำไว้กินเองปลูกกินเองอ่ะ ไม่ได้ยากเลยจ้ะเนี่ย กินรากมันหมดแล้วเราก็เก็บหัวไว้อย่างเงี้ย มันก็เป็นอย่างเงี้ยเห็นไหมสวยงามไหมเนี่ย แล้วก็ ถามว่าเราเอามาปลูกหน้านี้แล้วเรากินตั้งแต่เดือนมกรากุมภาน่ะ เราเอากระชายไว้ไหนเอาไปวางไว้ตรงที่ชื้นๆนะจ๊ะ จะหาอะไรหมกหน่อยเนี่ย หัวเล็กหัวน้อยเขาก็เป็นหมดอะจ้ะเศษเล็กเศษน้อยเนี่ยเศษนิดๆเดียวเขาก็เป็นจ้ะ โอ้ยหักเลย แม่ยายพินนี่มือเนาะหน้าตีมือจังเลย อันนี้เผือก อันนี้กระชาย เพื่อนชอบแบบไหนเจอในตลาดสดจะซื้อเลยจ้ะซื้อแล้วก็มาเพาะเอามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดเห็นไหมเนี่ย สวยงามมากแค่นี้ก็ปลูกได้แล้ว ถึงไม่มีรากไม่มีหัวเลยก็ปลูกได้จ้ะ เป็นเงาเงาเฉยๆเดี๋ยวมันก็แตกขึ้นมาเองจ้ะ นี่มันในนี้มันญี่ปุ่น ชอบกินสีไหนซื้อมาแล้วก็แบ่ง <laughs> เฉือนเฉือนเฉือนโยนไว้ที่ชุ่มๆน้ำมาจ้ะ เดี๋ยวเขาก็เป็น นี่เผือกตาแดง เหยียบย้อยเหยียบย้อยเงินทั้งนั้นเลยเนี่ยจ้ะปลูกไว้3 เดือน4 เดือน เดี๋ยวก็ได้ผลแล้วเนี่ย บอกแผ่นดินไทยแผ่นดินทองเนี่ย กระชาย นี่เท่เพาะเผือกในอันนี้ ขอโทษจะอึกจะอัก เห็นไหม เนี่ย นี่พี่เอาให้ดู กระชายที่เรา กินไอ้นี่ไปแล้วกินรากมันไปแล้วเนี่ยไหม เหลือแต่อย่างนี้มันก็แตกหน่อ ที่การเพาะกันเนี่ยบิบิบิให้มันแยกจากกันทำได้หลายๆกอ ไหมจ๊ะ ของดีๆทั้งนั้น ของบางอย่างเพื่อนๆบางที่เขาไม่เห็นค่านะแต่มันมีค่าสำหรับยายพินนะจริงๆอ่ะ อย่างเศษมันเศษหัวจุกมันเนี่ย มันเวลาเราซื้อมันมากินมันจะมีหัวจุกหัวอะไรที่เราล้างทิ้งกันนะยายพินไม่ได้ทิ้งเลยนะเนี่ยยายพินเก็บมาไว้ทำพันธุ์นะเนี่ย เศษมันเศษเผือกเนี่ย สวยงามมากจ้ะ ยังไงยายพินก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะ นะจ๊ะเพื่อนๆเกษตรทั้งหลาย